BMW S หนึ่งพัน RR คือซูเปอร์ไบค์ระดับโลกที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อความเร็ว ความแม่นยำและเทคโนโลยีขั้นสูงสุดตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นรถคันนี้ก็แสดงตัวตนของความแรงอย่างชัดเจน ด้วยดีไซน์ที่ดุดันโฉบเฉี่ยวและแตกต่างจากซูเปอร์ไบค์ทั่วไป ทุกเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดทั้งในสนามแข่งและบนถนนจริง ด้านหน้าของ BMW S หนึ่งพัน RR โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เอกลักษณ์ที่ดูดุดันและทันสมัย แฟริงหน้าถูกออกแบบให้ลดแรงต้านอากาศ และช่วยเพิ่มความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นสัดส่วนรถที่สมบูรณ์แบบโครงสร้างเฟรมที่แข็งแรงและรายละเอียดที่สะท้อนความเป็นรถแข่งระดับโลกอย่างแท้จริง หัวใจหลักของ BMW S หนึ่งพัน RR คือเครื่องยนต์สี่สูบเรียงขนาด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ที่ให้พละกำลังมหาศาลการตอบสนองของคันเร่งทำได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ทุกการบิดให้ความรู้สึกเร้าใจและต่อเนื่องตั้งแต่รอบต่ำจนถึงรอบสูง เสียงเครื่องยนต์ดุดันและทรงพลัง ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกถึงพลังที่แท้จริงของซูเปอร์ไบค์ระดับท็อป ระบบอิเล็กทรอนิกส์คืออีกหนึ่งจุดเด่นของ BMW S หนึ่งพัน RR รถคันนี้มาพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ ระบบ Traction Control ระบบ Launch Control และ Quick Shifter ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์รวดเร็วและนุ่มนวล เพิ่มทั้งความปลอดภัยและสมรรถนะในการขับขี่ ไม่ว่าคุณจะขี่ในเมืองถนนโล่งหรือในสนามแข่งรถคันนี้ก็พร้อมตอบสนองได้อย่างสมบูรณ์แบบ ช่วงล่างคุณภาพสูงช่วยให้ BMW S หนึ่งพัน RR มีการทรงตัวที่ยอดเยี่ยมโช้คอัพหน้าและหลังสามารถดูดซับแรงกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้การเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงเป็นไปอย่างมั่นใจ ระบบเบรกประสิทธิภาพสูงให้แรงเบรกที่เฉียบคมและแม่นยำ เพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ตำแหน่งท่านั่งของ S หนึ่งพัน RR ถูกออกแบบมาเพื่อการขับขี่แบบสปอร์ตแท้จริง ให้ความรู้สึกเหมือนนักแข่งแต่ยังคงสามารถใช้งานบนถนนจริงได้ แผงหน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลครบถ้วน ชัดเจนและทันสมัยช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจตลอดเวลา โดยรวมแล้ว BMW S หนึ่งพัน RR ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถจักรยานยนต์ แต่คือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีความเร็วและความสมบูรณ์แบบรถคันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์การขับขี่ระดับสูงสุด และต้องการซูเปอร์ไบค์ที่สามารถมอบทั้งความเร้าใจ ความแม่นยำ และความภูมิใจในทุกเส้นทางที่ขี่